ข้นๆ สุดยอด กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยนะครับผมสำหรับวันนี้มาพบกับบ่าวแจ้อีกแล้วนะครับผมในคอนเซปต์ที่ว่าหาง่ายกินง่ายและ ทุกคนต้องกินได้ด้วยนะครับผม เมนูวันนี้ บ่าวแจ้ขอนำเสนอนะครับเป็นเมนูที่ ชอบมากนะครับผม ซอยจุ๊นะครับ นี่มีเนื้อมีอ่า ผักขี้ริ้วมีตับ อ่ะประมาณนี้นะครับผักเคียงก็จะมีผักชีลาวแรดิชมะระ ลูกโดดกระเทียมผักสลัด ประมาณนั้นนะครับผม กับน้ำจิ้ม แจ่วข้นๆโอ้โห อ่ะเดี๋ยว บ่าวแจ้ขอ คนแป๊บนะ <laughs> ใส่ข้าวคั่วเมื่อกี้ ในข้นๆเลยมา ข้นๆขมๆอื้อหือใน เป็นอะไรที่ อย่างนี้เลยอ่ะ นี่ขาดไม่ได้เลยข้าวเหนียวนะครับผมมา ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแก้คาวกันก่อนนะครับผมขอเวลานะฮะ อืม ขอนำเสนอเลยนะครับเมนูนี้คือ The best มากนะฮะ The best คือ ที่หนึ่งเลยนะครับผมมา แซ่บๆกับบ่าวแจ้นะครับผม นี่ อย่างนี้เลยหนาๆอย่างนี้เลยอือหือนี่กับน้ำจิ้ม โหดู ข้นๆอื้อหือ อื้อหือ อืม อืม ผักเหลือง อันนี้ห่อตับได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน มาเอามาห่อตับกัน ไม่ต้องห่อหรอกแค่พันพอ <laughs> นี่นี่ โหนี่เลย สุดยอด อืม อืม ตับหวานๆสุดยอด บอกเลยนะเมนูนี้ กินไม่เบื่ออืม อืม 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 ขมมาก อืม ขมตัดด้วยขม สุดยอด อืม มา อื้อหือ นี่ อืม สุดยอด อื้อหือ ถือว่าสดนะครับผม อืม เพียวๆเลย มา นี่ตะกรับ ตะละลับตับตับ มา นี่ โห มา อื้อหือ หวานเจี๊ยบ ถือว่าสดเลยนะครับผม กุดๆแบบ ถ้าของไม่สดนะฮะ มันจะเหลว แต่อันนี้กินแบบเคี้ยวยังกุดๆเนี่ย สุดยอด ถือว่าสดนะครับ อืม อืม อือหือ อืม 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 คู่กันเลย โอ้เผ็ดเผ็ดมาก อืม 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 The best บอกเลย ที่ให้ The best เพราะว่า อร่อย <laughs> สดนะครับผม นี่ ตับอย่างเงี้ย <laughs> ยอมรับว่าตับสดมาก นี่ แล้ว กุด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  ถ้าอย่างเงี้ยสด ไอ้ที่ไม่สดก็เพราะว่า แต่เวลาหั่นออกมาเนี่ย มันจะเหลว อันนี้ยังเป็นชิ้นแบบ แล้วก็เคี้ยวยังกุด อันนี้ อย่างนี้เลยนะครับผม มา ชิ้นใหญ่ๆเลย นี่ ข้นๆ มา ขอห่ออีกสักรอบ <coughs> นี่ สุดยอด อ่ะ ขออีกคำหนึ่งนะครับผมนี่ ห่อตับเลย อือหือ เผื่อพี่พน้องเราครับคำนี้ สุดท้ายนะครับผม อือหือนี่ เหนียวเหนียวเลยอือหือ เผ็ดสะใจมากนี่แหละครับ ความแซ่บต้องมาพร้อมกับความเผ็ดสุดยอดนี่ สดมากนะครับผม ตับยังกุดๆแบบไม่มีเหลวนะครับผมยังหวาน อร่อย ถ้าอย่างเงี้ยคืออร่อยนะครับผมถ้าถ้าซอยจุ๊นี่คือต้องสดนะครับผมถ้าไม่สดนี่คือมัน มันกินไม่อร่อยครับผมสำหรับซอยจุ๊นะครับผม เอามาฝากพี่ฝากน้องทุกคนเลยนะครับผมนะฮะ เนื้อหวานๆสดๆนะครับผมผ้าขี้ริ้วตับสดๆตับสดๆยิ่งยิ่งหวานนะครับผม อร่อยมาก ให้เป็น the best ยัง the best อยู่นะครับผมนะฮะที่สองคือก้อยนะครับผม อันนี้ยัง the best อยู่แต่ต้องสดนะ ถ้าไม่สดนี่ไม่ the best ต้องสดนะครับผม กินเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับเป็นเป็นอาหารพื้นบ้านนะครับผมของภาคอีสานนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอประทานโทษคน ที่ไม่กินดิบด้วยแล้วก็คนที่ไม่กินเนื้อวัวด้วยนะครับผมนะฮะเป็นวิถีชาวบ้านของภาคอีสานเป็นวิธีการกินนะครับผมของพื้นบ้านนะฮะ บ่าวแจ้เอามานำเสนอในวันนี้นะครับผมนะฮะ เช่นเคยนะครับผมกิริยาคำพูดอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับผมก็ต้องขอประทานโทษและขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมนะฮะ ถ้าชอบให้กดไลค์ถูกใจกดแชร์นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวแจ้ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแจ้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้บ่าวแจ้ขอลาไปก่อนเลยกับซอยจุ๊อย่างนี้เลย สวัสดีครับ